คำราชาศัพท์อ้าวมาคำราชาศัพท์นะครับ
มา
ก่อนที่จะไปเข้าคำถามนะครับครูทอมขออนุญาตเล่าอีกนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ค้างไว้
ได้ครับ ครับ
คือในช่วงนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่วันสุนทรภู่นะครับเพราะว่าวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยนะครับเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยนั่นก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่พอวันที่ 24 มิถุนายนพุทธศักราช 2475 เราได้เปลี่ยนระบอบการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
วันที่ 24 มิถุนายน 2475 เนี่ยนะครับวันนี้คณะราษฎรนำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
โอ้
เท่าไหร่ครับ
40
คนที่2นะพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ของประเทศไทยนะครับได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งในเวลาต่อมาครับคือวันที่
โห
10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก็ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญเป็นฉบับแรกเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศครับและอีก 2 ปีต่อมานะครับตรงกับวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้มีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติครับโดยมีใจความว่า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎรโอ้โหนี่เล่ามายาวมากคือเล่ามายาวมากเลยนะครับที่เล่ามายาวขนาดนี้นะครับก็เพราะว่าครูทอมอยากจะให้เด็กๆนะครับได้เข้าใจประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยบ้างครับอาจจะฟังดูยากอาจจะเข้าใจยากมากเลยแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจความเป็นมาของประเทศเรามากยิ่งขึ้นครับ
โอ้ยเรา ใช่ครับ
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วครับปรากฏคำราชาศัพท์มาคำหนึ่งครับนั่นคือคำว่าพระราชหัตถเลขา
ครับ พระหัตถ์
ครูทอมถามว่าคำว่าพระราชหัตถเลขาแปลว่าอะไร
ระหว่างจดหมายหรือลายเซ็นครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
เคยฟังเหรอ ก็ต้องมันจดหมายพูดมาไกลขนาดนี้จดหมาย
คิดดีๆนะครับปรึกษากันเสียงดังได้เลยเต็มที่นะครับครูทอมอยากฟังด้วย
เออเอาละโอเค
ติ๊ก5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ตอบว่า
จดหมายครับ
จดหมายครับ
จดหมายนะครับทำไมถึงตอบจดหมายครับ
เดาๆเอาค่ะ
เดาเอาเดาจากอะไรอะเราวิเคราะห์จากตรงไหนบ้างครับ
ไม่รู้
เออครูพูดมา
อ๋อจากที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้วิเคราะห์ว่าพระราชหัตถเลขาน่าจะเป็นจดหมายนะครับทีมฮอนกฮูกครับถ้าฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
จดหมายค่ะ
จดหมายเหมือนกันเพราะอะไรครับ
มัน ลายเซ็นนั้นไม่น่าจะใช่
ลายเซ็นไม่น่าจะใช่
ค่ะ
นะครับอ่ะดูสิตอบมาแล้วนะทีมกอไก่ตอบมาว่าพระราชหัตถเลขาแปลว่าจดหมายนะครับถ้าตอบถูกนะครับคะแนนก็จะตีตื้นขึ้นมาเป็น2-2นะครับ
ครับ วู
ตอบมาแล้วว่าพระราชหัตถเลขาแปลว่าจดหมายคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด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 และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ดครับ
เด็ดนะครับนี่เลยนะครับถ้าเราลองวิเคราะห์ดูนะครับคำว่าพระราชหัตถเลขาคำว่าเลขาเนี่ยนะครับเลขนี่แหละนะครับคือการเขียนหัตถะก็คือมือคือเขียนด้วยมือเอานะครับซึ่งก็หมายถึงจดหมายนั่นเองนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ครูทอมอ่านให้ฟังนะครับบอกว่าอีก2ปีต่อมาก็คือวันที่2มีนาคมพุทธศักราช 2477พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติมีใจความว่าก็คือเขียนจดหมายมีใจความว่ายังไงนั่นเองนะครับส่วนลายเซ็นเนี่ยก็คือพระปรมาภิไธย นะครับ